ก็เรียกได้ว่าแรงไม่หยุดฉุดไม่อยู่ไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับคุณผู้ชมสำหรับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยของเราครับตอนนี้สะเทือนเอเชียแบบสุดๆสาวไทยดังระเบิดในญี่ปุ่นโดยเฉพาะชัชชุอร โมกศรีครับลงข่าวใหญ่ผ่านหน้าเว็บไซต์ของญี่ปุ่นทุกสำนักพร้อมมาส่องสาเหตุฟอร์มกระฉูดของเธอครับเกิดขึ้นได้ยังไงชัชชุอรบอกเองมีอะไรบ้างมาดูกันนะครับแล้วก็มาอัปเดตสถานการณ์เหลือจะเชื่อครับเกาหลีใต้สดุดีธนัชชาสุดๆโดยเฉพาะโค้ชไฮพาร์ทฉุนสุดๆลูกทีมปล่อยธนัชชาแบกทีมหลังหักเป็นไปได้ยังไงมาติดตามกันนะครับและสำหรับคุณผู้ชมที่ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยเลยนะครับรวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ กระหึ่มของจริงครับเรียกได้ว่าตอนนี้ชั่วโมงนี้นะครับต้องยกให้กับนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราเลยนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในส่วนของบุ๋มบิ๋มชัชชุอร โมกศรีครับควันหลงหลังเอฟเฟกที่เธอพาต้นสังกัดใน SV League หญิงของญี่ปุ่นเนี่ยทะลุผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศวอลเลย์บอลเอ็มเพรสคัพได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ย สร้างประวัติศาสตร์ใหม่แบบเหลือเชื่อเพราะว่านับตั้งแต่ก่อตั้งสโมสรมาเนี่ยต้นสังกัดของบุ๋มบิ๋มเนี่ยไม่เคยเลยนะครับที่จะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศนะครับและแน่นอนนะครับผมเข้าไปส่องเอฟเฟกเนี่ยก็ต้องเรียกได้ว่ากระแสแรงจริงๆนะครับข่าวใหญ่ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์วอลเลย์บอลอันดับหนึ่งของญี่ปุ่นอย่าง Volleyball Magazine ก็มีการรายงานผลการแข่งขันในครั้งนี้นะ เหตุสำคัญก็คือการถูกจับตามองนะครับว่า สโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิเนี่ยจะสามารถทุบประวัติศาสตร์ใหม่ได้หรือไม่นะครับเพราะว่า เกมในรอบรองเนี่ยเอาชนะโอกายาม่าซีเก้าได้ก็จริงนะครับแต่ของจริงก็คือนัดชิงชนะเลิศที่ทีมของบุ๋มบิ๋มเนี่ยจะต้องไปพบกับทีมแกร่ง อย่างฮิซามิสึสปริงครับเล่ากันแบบนี้ครับที่ญี่ปุ่นเขาจับตามองประเด็นนี้กันอย่างมากเลยทีเดียวนะคืออัปเดตสถานการณ์ใน SV League ก่อนตอนนี้ ทีมวิกตอริน่าฮิเมจิของชัชชุออนเนี่ยอยู่ในอันดับที่ 5 ของตาราง SV League นะครับ ขณะที่คู่แข่งอย่างฮิซามิสึสปริงเนี่ยเหลือจะเชื่อนะ เป็นรองทีมของชัชชุออนนะฮิซามิสึสปริงเนี่ยอยู่อันดับที่ 7 ของตาราง ที่สำคัญครับคุณผู้ชม 2 ทีมเนี้ยเคยปะทะกันมาแล้วนะครับในลีกที่สำคัญครับประเด็นหนึ่งที่กำลังกลายเป็นที่พูดถึงมากๆเลยก็คือฟอร์มที่โคตรจะร้อนแรงของนักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงไทยของเราอย่างชัชชุอร โมกศรีนะครับเล่าแบบนี้ก่อนในเกมที่แข่งขันในรอบรองชนะเลิศเนี่ย ฮิเมจิเอาชนะโอกายาม่าซีเก้าถล่มทลายเลยนะ 3-0 เซตนะครับแล้วสถิติมันก็ชี้ชัดว่าชั่วโมงนี้เนี่ยโอ้โห ชัชชุอรโหดจริงนะครับเพราะว่าเธอเป็น top score ของทีมนะ ตบไป 19 แต้มกับอีก 2 บล็อกนะครับ ซึ่งลำดับที่ 2 ทีมก็คือในส่วนของอิโนอุเอะนะครับทำได้ 18 แต้มนะ ก็ต้องบอกเลยว่าวันนี้เนี่ยขุมกำลังของ วิกตอริน่าฮิเมจิเนี่ย กำลังถูกจับตามองเป็นอย่างมากนะครับโดยเฉพาะประเด็นที่ผมเคยเล่าไปก่อนหน้านี้ว่า 3 ประสานทั้งมิยาเบะอิโนอูเอะและชัชชุอร โมกศรีเนี่ย กำลังสร้างปรากฏการณ์นะครับไม่ต่างกับยุคสมัยตอนที่ ฝั่งของ NEC มีโคกะมีอัจฉราพรมีดูเลยนะครับเพราะตอนนี้ผมพูดได้เลยนะว่า3คนนี้ ถูกจับตามองเยอะมากแล้วที่มันน่าสนใจมันคือส่วนผสม ระหว่างนักกีฬาไทยกับนักกีฬาญี่ปุ่นด้วยครับเป็นระดับทีมชาติชุดใหญ่ด้วยกันทั้ง3คน ระเบิดฟอร์มแบบสุดๆขนาดนี้นะครับยากที่จะคาดเดานะแต่ว่าสิ่งที่ทำให้ผมแอบยิ้มมุมปากก็คือสื่อของทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาชี้ชัดเลยว่า สโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิมาแน่แล้วจะมีโอกาส ในการประกาศศักดา คว้าแชมป์รายการ m p s ครับได้เป็นครั้งแรกแน่ๆนะครับฮิเมจิประกาศลั่นแล้วนะครับซึ่งแน่นอนผมเชื่อว่าเคสนี้หลายคนให้ความสนใจเพราะว่า ตลอดช่วง 2-3 สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยเราก็จะเห็นภาพอย่างชัดเจนว่าชัชชุอร โมกศรีเนี่ยผลงานแบบหูระเบิดระเบ้อผลงานดีมากนะครับคือผมคิดว่าในช่วง3สัปดาห์เนี่ย ตัวของบุ๋มบิ๋มน่าจะตบทำแต้มทะลุเกินหลักร้อยแต้มไปแล้วนะคือเกินอ่ะนะครับวันนี้เธอเป็น top 5 ของ SV League ละ แต่หลายคนอาจจะสงสัยครับซึ่งอันเนี้ยไม่ต้องวิเคราะห์เยอะเลยเพราะว่าชัชชุอรได้บอกไปเป็นที่เรียบร้อยว่าสาเหตุที่ทำให้เธอเนี่ย ฟอร์มกระฉูดมากๆนะครับอ้างอิงจากบทสัมภาษณ์ของเว็บไซต์ Volleyball Magazine นะครับที่เคยได้สัมภาษณ์ ขุมกำลังสำคัญของวิกตอริน่าฮิเมจิไว้เมื่อวันที่ 29 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับเขาหยิบทั้งมิยาเบะ อิโนอุเอะและก็ชัชชุอรมานั่งสัมภาษณ์เปิดใจกันเลยนะครับประเด็นหนึ่งที่ทำให้ผมถึงบางอ้อว่าทำไมชัชชุอรถึงฟอร์มดีขนาดนี้นะครับเล่ากันแบบนี้เลยตัวชัชชุอรเนี่ยเปิดใจอย่างชัดเจนว่าสื่อญี่ปุ่นถามว่าดูเหมือนว่าตัวชัชชุอรเนี่ยโหยกระดับได้สมบูรณ์แบบมากทั้งลูกเสิร์ฟลูกโจมตีที่มีความหลากหลายไม่ใช่แค่ลูกหนักนะครับลูกขนมครกที่เป็นจังหวะหยอดของเธอดูมีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นลูกหลอกอะไรต่างๆทำให้ทีมเกิดประโยชน์มากๆเลยนะแล้วก็ทำให้สโมสรวิกตอริน่าฮิเมจิเนี่ยโดดเด่นมากๆชัชชุอรตอบได้น่าสนใจผมยังแอบยิ้มมุมปากเลยสาเหตุที่ทำให้เธอฟอร์มกระฉูดเธอบอกแบบนี้ครับ คือบุ๋มบิ๋มบอกว่าปีที่แล้วอ่ะหนูแข่งขันใน ลีกรองของญี่ปุ่นมันมีแค่18เกมเอง แต่พอรู้ว่าฤดูกาลที่จะถึงเนี่ย มันมีทั้งสิ้น44เกม ดังนั้นเนี่ย หนูไม่มีทางเลือกอื่นเลยนอกจากนำมาเปรียบเทียบแล้วคิดวิเคราะห์ต่างๆสุดท้ายสิ่งที่หนูทำได้ก็คือนี่คือสิ่งที่ทำให้เธอฟอร์มกระฉูดนะบุ๋มบิ๋มบอกว่าหนูต้องกินให้อร่อยนอนหลับให้สบายและพักผ่อนให้เพียงพอเพื่อให้ร่างกายสมบูรณ์มากที่สุดนี่คือสาเหตุฟอร์มกระฉูดครับเพราะว่าบุ๋มบิ๋มบอกว่า ปีที่แล้วโปรแกรมไม่เยอะปีนี้โปรแกรมเยอะก็เลยต้องกินให้ดีนอนหลับให้สบายพักผ่อนให้เพียงพอประสิทธิภาพก็เลยออกมาระเบิดกระฉูดขนาดนี้ <laughs> นะครับมาอ่านบทสัมภาษณ์ของเธอได้นะคือผมเห็นภาพเลยนะครับผมเห็นภาพการให้สัมภาษณ์รู้เลยนี่คือสไตล์ของชัชชุอรอย่างแน่นอนแต่ถือว่ายกระดับได้ดีนะยกระดับจนกลายเป็นที่พูดถึงมากว่าโห ระดับของบุ๋มบิ๋มวันนี้ ถ้าจะกระโดดกลับไปเล่นในยุโรปได้ไหมนะครับสำหรับผมว่าได้นะศักยภาพของเธอสูงมากแต่เอาตรงนี้ก่อนถ้าปีนี้ชัชชุอรมีแชมป์กับฮิเมจินะผมพูดได้เลยนะครับดังระเบิดอย่างแน่นอนคุณผู้ชมคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับกรณีนี้ก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันหน่อยนะครับเพราะว่าผมเนี่ยกำลังจะเข้าสู่อีกหนึ่งประเด็นที่น่าสนใจมากๆเลยทีเดียวครับในลีกของเกาหลีใต้เหลือจะเชื่อนะครับเกิดขึ้นจริงนะสำหรับประเด็นของธนัชชาสุขสดที่ fever แบบสุดๆคือเล่ากันแบบนี้ก่อน ล่าสุดต้นสังกัดของโมเมเนี่ยนะครับเป็นฝ่ายแพ้ให้กับทีมรองจ่าฝูงอย่างฮุนไดฮิลสเตรทนะครับทีมที่มีวิภาวีสีทองแหละนะครับเราก็รู้แล้วก็ทราบว่าไฮพาร์เป็นรองเยอะนะครับ แต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นแล้วผมเชื่อว่าคนเกาหลีเห็นแล้วมันก็เป็นที่ประจักษ์อะ คือพัฒนาการของโมเมมันยกระดับแบบจากปีที่แล้วกับปีนี้มันคนละเรื่องเลยในเกมนัดล่าสุดนะครับธนัชชาเนี่ยตบทำแต้มให้กับไฮพาร์ไปถึง23แต้มขอเปลี่ยนแปลงเมื่อวานนี้หน่อยเมื่อวานผมบอกไป22ผมลืมกด refresh <laughs> ขอโทษนะฮะ23แต้มนะ แต่สิ่งที่น่าสนใจก็คือผมไม่เคยเห็นทางฝั่งของเกาหลีเขาจะซูฮกขนาดนี้มาก่อน และผมก็เพิ่งรู้เพิ่งเข้าใจว่าในปีนี้นะครับ สาวไทยที่ทำ top score เนี่ยก็เพิ่งจะเป็นโมเมธนัชชาแหละพอน้องสองอ่ะอย่างที่เรารู้เราทราบเล่นกับฮุนไดก็เล่นแนว balance อยู่แล้วมีรับเน้นรับเป็นหลักแล้วก็มีรุกมาบ้าง แต่ในเคสของสาวไทยที่จะตบทำแต้มเกินหลัก20เนี่ย โมเมทำได้แล้วครับแล้วกลายเป็น top score เลยนะครับงานนี้เนี่ยนะครับเพจของ High Pass เนี่ยออกมาสดุดีฟอร์มการเล่นของเธอแบบสุดๆซึ่งทำให้ผมรู้สึกประทับใจนะเพราะว่าปีนี้ใครดูลีกเกาหลีจะเห็นได้ชัดเลยว่าโอ้โหลีกเกาหลีเนี่ย ไม่ค่อยจะโปรโมทการตลาดทางฝั่งของอาเซียนสักเท่าไหร่นะครับเมกาบาตีก็กระแสเงียบไปนะครับน้องสองเองก็โปรโมทบ้างนิดหน่อยแต่ว่าพอโมเมมาตอนนี้บอกได้เลยว่าลีกเกาหลีโคตรมันโคตรเดือดโคตรสู้กระดูบินครับแต่สิ่งที่ทำให้ผมประทับใจมากที่สุดเนี่ยกลับกลายเป็นความเคลื่อนไหวของ โค้ช ไฮพาร์ทอันนี้เป็นบทสัมภาษณ์หลังจบเกมนะครับโค้ชของสโมสรวอลเลย์บอลไฮพาร์ทนะครับอย่างคิมจองมินนะครับออกมาพูดได้อย่างน่าสนใจแกเนี่ยออกอาการฉุนจัดมากเลยเพราะว่าเกมที่แพ้ฮุนไดเนี่ยไม่ใช่ว่าไฮพาร์ทจะสู้ไม่ได้นะฮุนไดก็ไม่ได้เล่นดีนะครับคือแต้มมันค่อนข้างปริ่มน้ำในการชนะกันด้วยกันทั้ง2ทีมแหละแล้วประกอบกับโอ้โหพอได้เห็นฟอร์มของธนัชชาสุขสดที่ระเบิดฟอร์มขนาดนี้นะครับเจ้าตัวเองฉุนขาดกันเลยทีเดียวแกบอกเลยนะครับว่าเห็นได้ชัดว่าทีมเราเนี่ยทำให้คู่แข่งอย่างฮุนไดลำบากได้โดยเฉพาะฟอร์มการเล่นของธนัชชาที่โอ้โหดีแบบเหลือจะเชื่อเป็นเกมที่ธนัชชาระเบิดฟอร์มแบบสุดๆแล้วผมเองเนี่ยสังเกตเห็นได้อย่างชัดเจนว่าฮุนไดเองเนี่ยก็ตกเป็นรองเหมือนกันแต่สิ่งที่ทำให้ผมรู้สึกเสียใจและก็เสียดายก็คือ ขอแค่ในวันนั้นเนี่ยสักหนึ่งคนเนี่ย top form เท่ากับธนัชชาเนี่ยเขาเชื่อว่าไฮพาร์ทจะชนะได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นนะครับกับนักกีฬาที่ตัว โค้ชคิมจองมินหวังไม่ว่าจะเป็นในส่วนของคังโซฮวีนะครับหรือนิโคโลวาเนี่ย ไม่รู้ไปเอาฟอร์มเก็บไว้ที่ไหนคือมันกลายเป็นว่าพอธนัชชาระเบิดฟอร์มแต่กับอีก2คนที่กลายเป็นตัวความหวังของทีมเนี่ยเล่นไม่ออกมันก็เลยกลายเป็นว่าสถานการณ์กลับตาลปัตรไฮพาร์ทแพ้แบบน่าเสียดายและผมบอกได้เลยว่านี่คือสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของทีมนับตั้งแต่เปิดฤดูกาล แล้วโค้ชคิมจองมินพูดชัดเจนนะเขายกย่องเลยนี่ผมชอบมากเขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องเกินจริงแล้วนะที่บอกว่าธนัชชาวันนี้แบกทีมเธอเนี่ยคือที่สุดเลยทำทุกอย่างให้กับทีมมีความกระตือรือร้นและเป็นผู้ตัดสินเกมได้แต่ขอเพียงเดียวหวังว่าให้นักกีฬาของไฮพาร์ทบางคนไม่ว่าจะเป็นโควต้าต่างชาติอย่างนิโคโลวาเนี่ยเล่นด้วยความมั่นใจหน่อยหรือแม้กระทั่งนักกีฬาเกาหลีซึ่งรับเงินเดือนสูงถึง800ล้านวอนต่อฤดูกาลอย่างคังโซวีเนี่ย ช่วยธนัชชาหน่อย เชื่อว่าไฮพาสจะกลับมาเก็บชัยชนะได้มากขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน ดูดิคุณผู้ชม ผมโคตรชอบบทสัมภาษณ์นี้เลยนะครับ ลงข่าวผ่านหน้าของสื่อเกาหลีใต้ ก็เป็นการสื่อสารภาพได้อย่างชัดเจนว่าตอนนี้อิทธิพลของนักกีฬาไทยนะ ทั้งชัชชุอรแล้วก็ธนัชชานะครับ แล้วก็อีกหลายๆคนเนี่ยถือว่ามีส่วนสำคัญ ตอนนี้ดังระเบิดนะครับ ไปเว็บไซต์ญี่ปุ่นก็เห็นหน้าบุ๋มบิ๋ม ไปเว็บไซต์ของเกาหลีก็เห็นหน้าของธนัชชานะครับ มีความสุขมาก ใครดูวอลเลย์บอลหญิงไทยในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวของอัปเดตวอลเลย์บอลหญิงประจำคลิปคอนเทนต์ตัวนี้นะครับ คุณผู้ชมที่ฟังมาถึงณจุดนี้ คิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยแบบจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยนะครับ แล้วก็ฝากประชาสัมพันธ์เหมือนเดิม ชอบคอนเทนต์สไตล์บิ๊กแชมป์แบบนี้ก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้เลยนะครับ รวมไปถึงฝากกดไลค์กดแชร์คลิปคอนเทนต์ตัวนี้เป็นกำลังใจให้กับบิ๊กแชมป์หน่อยนะครับ คลิปนี้ผมลาทุกท่านไปก่อนสวัสดีครับ